สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาเปลี่ยนล้อรถเหล็กมาจอเลตอีกแล้วนะครับนี่คันนี้เป็น Lamborghini Aventador นะครับเป็นสีเรียบๆเลยนะไม่มีลายอะไรเลยนะ เรียบๆครับนี่ใต้ท้องก็จะเขียน Lamborghini Aventador นี่เราจะมา เจาะท้องแล้วก็เปลี่ยนล้อนะครับล้อที่จะใช้วันนี้ก็จะเป็น นี่ครับอุ้ยร่วง โอ้ยร่วง นี่ล้อจะเป็นสีแบบคาราเมลนะนี่ เป็นล้อซี่เล็กๆสวยๆนะครับเป็นล้อยางนะ นี่ล้อยาง มาเดี๋ยวเรามาเจาะท้องกันเลย เราเสียบบัตรจีไว้แล้ว นี่ปรับกล้องลงมานิดนึงมา แล้วก็เจาะท้องกันเลยนะครับ เจาะไม่นานครับประมาณ นาทีหนึ่งครับ นี่ครับแล้วก็กดด้วย หัวแรงนะครับที่ใช้ก็จะเป็น สามสิบวัตต์ถึงหนึ่งร้อยสามสิบนะใครที่ไปซื้อหัวแรงตามร้านยี่สิบมันจะใช้ไม่ได้เพราะว่าไฟมันไม่ถึง นะ มันร้อนไม่พอนี่ต้องแบบ สามสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์อันนี้ก็ไม่แพงนะประมาณร้อยกว่าบาท รุ่น วาย จี สามร้อยเก้านะ เอ ซี สองร้อย สองร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์อ่ะเริ่มร้อนแล้ว พอเริ่มร้อนนะครับมันก็จะ ลองขยับขยับดูนะ นี่ขยับขยับดูก่อนว่า มันจะหลุดไหม อ่า เราไปเรื่อยๆครับ ข้อดีของมาจอเลตก็คือมันมีแค่หมุดเดียวนะ ถ้าเป็น Hot Wheels หรือ Tomica หรืออะไรเนี่ย Matchbox จะเป็นสองหมุดนะมีหน้ากับหลัง จะได้ยังวะโอ้อันนี้นานนะ <laughs> นี่ ร้อนเลยอะตัวโค้งร้อนเลย อืมแข็ง กลิ่นพลาสติกไหม้ก็เริ่มแล้วเออเหม็นเลยนะ ล้อที่ใช้วันนี้ก็สั่งจากในเฟซ นี่ถูกหน่อยอะไรยี่ยี่สิบห้า โอ้ยร้อน มันไม่ออกอะ ร้อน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  ร้อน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 เฮ้ยบ่นแต่ร้อนนะเพราะมันร้อนจริงนะ อ่าถ้าใครมีถุงมือหรือผ้าอะไรก็ หามาจับด้วยก็ได้นะมันร้อนมาก โคตรร้อนอ่ะคือมันแผ่ไป ทั่วโครงเลยเดี๋ยวเราขอไปเจาะท้องสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับหลุดแล้วโคตรร้อนเลย <laughs> หลุดแล้ว มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่าแล้วก็แกะออกมา นี่ครับค่อยๆหมุนนะ ตัวข้างในก็ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรกับมันก็วางทิ้งไว้ครับหรือจะถอดออกมาให้มันหายร้อนนิดนึงก็ได้ ถอดแยกกันก่อนนะเพราะว่าตัวโค้งที่มันเป็นเหล็กนะมันร้อนมาก ถ้าใครอยากจะทำสีนะครับอุ้ยร้อนอ่ะ ถ้าใครอยากทำสีนะครับ ก็ทำสีได้นะ เนี่ยถอดแค่โครงออกมาแล้วก็ไปทำสีนะ ก็หาพวก เทปกาวนะ เอ้ยเทปกระดาษอะที่มันเป็นแบบเนี้ยนะครับ ที่มันสามารถฉีกด้วยมือได้นะ เนี่ยเอามาแปะตรงโลโก้นะ แล้วไปพ่นสีได้นะ แปะตรงโลโก้ ไฟท้ายอะไรแบบเนี้ย นะ มา เรามาดูล้อกันเลย นี่มาจอริตมันจะเป็น ก้านอย่างเงี้ย ดันไว้ แล้วก็ดึงออกมา ค่อยๆดึง เดี๋ยวมันงอ งอแล้วจะใส่ไม่ได้เหมือนเดิม ต้องระวังด้วยนะตรงนี้ เพราะผมเคยทำงอมาแล้ว มา ล้อนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้ครับ แล้วก็ใส่ล้อใหม่เข้าไป นี่ ใส่เข้าไป ง่ายๆเลยครับ ใส่เข้าไป นี่ พอแต่งออกมาก็จะเหมือนแบบแนวแลมโบซิ่งนี่ ใส่ใส่แกนนี้นะครับ ไม่ใช่แกนดิ เหล็ก รูปตัวยูนะ ผมจะเรียกรูปตัวยูนะ คนอื่นเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ใส่จากท้ายไปหน้านะครับ ค่อยๆใส่ แล้วจะมีแง่งอยู่ โอ้ ใส่ยากนิดนึง ต้องเบาๆนะ เนี่ยมันจะมีแง่งอยู่ ก็เอาเหล็กสองด้านเนี่ยใส่เข้าไปในแง่ง แล้วมันก็จะล็อกเหมือนเป็นระบบโชคอัพ <laughs> เป็นกิมมิคเล็กๆของมาจอริตนะ เดี๋ยว ใส่ยากนิดนึง ขอเวลาสักครู่ไปใส่แป๊บนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันใส่ยากเพราะว่ามันเป็นของใหม่ไง นี่ใส่มาก็จะมีแบบหน้าตาแบบนี้ นี่จะมีแง่งอยู่นี่ มันก็จะล็อกไว้นะ มันจะเป็นระบบโชคแบบดึงดึงดึงนี้ได้ มาเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย อย่างแรกก็ใส่ตัวกระจกเข้าไป ค่อยๆใส่นะ เดี๋ยวมันหัก คือต้องใจเย็นๆทุกอย่าง พวกของเล็กๆเนี่ยต้องค่อยๆใส่ นี่ เศษบับเบิ้ลติดอยู่เลย เพราะว่านี้ได้มาใหม่ มาเดี๋ยวเรามาคว้านรูหมุดกันเลย วิธีคว้านรูหมุดนะครับ ก็ใช้ปลายกรรไกรนะ นี่ปลายกรรไกรตรงนี้ นี่ปลายกรรไกร ค่อยๆคว้าน กรรไกรก็จะดำนิดนึง คว้านจากด้านในเข้าสู่ออกสู่ด้านนอก ค่อยๆคว้านคว้านนิดเดียวก่อน แล้วก็ลองเอาไปเทียบใส่ดูว่ามันได้ไหม นะ ก็ลองดูครับ แล้วเราก็ลองกด โอเคได้พอดี นี่ อุ้ยสวยเลย สวยเลยสวยเลย นี่ถ้า ดังกึบแล้วมันจะแน่นเลยนะครับ แบบดึงไม่ออกนะ เนี่ยกดเข้าไปตรงหมุดตรงนี้นะ ดึงไม่ออกเลยนะครับ สักครู่นะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนะครับตะกี้มีไปรษณีย์มาส่งนิดหน่อย นี่ นี่ล้อออกมาก็จะสวยนะ พอดีเป๊ะๆเลยโคตรสวย แบบแลมโบซิ่งๆนะ ถ้าใครมีพวกสปอยเลอร์นะ เอามาติดตรงนี้นะ สวยแจ่มเลย จะเป็นแบบแลมโบเท่ๆเลยแลมโบแต่ง หรือจะมีกระจกก็ได้นะ นี่ นี่ครับ สวยๆเลย ล้อก็หมุนได้ปกตินะครับ คือทำออกมาแล้วก็ยังหมุนได้นะ แต่ก็จะมีล้ออีกประเภทหนึ่งก็คือไม่มีแกนล้อ ก็ที่มันจะเป็นแบบใช้ดินน้ำมันกาวนะอุดเข้าไป แล้วก็เอาล้อไปแปะไว้นะ นี่ <laughs> นี่ สวยงามครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ